นะครับตอนนี้กล้องบนนะครับ
ทำสวยๆเดี๋ยว
ตอนนี้เลื่อน
หวีมาให้ทำ
<coughs> ผมเป็นหวัดนะครับ <coughs> ไม่สบายครับ นี่ตัวนี้ชื่อว่า
ไหนหมดอะ
สโนว์ส่วนตัวนี้เหรอ หลังสีเหลืองชื่อว่าไข่ขาว แล้วหลังสีเทาเข้มอยู่ไหน ผมถอดหลังคาออกนะครับ หลังคาบ้านเนี่ย <laughs> เนี่ยครับไว้ ไว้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  ไว้หลังจะสีเข้มนะครับ เป็นตัวเมีย แล้วก็สโนว์เป็นหลังจะสีเทาอ่อน เป็นตัวเมียเหมือนกันครับ แล้วตัวผู้ชื่อว่าสโนว์ เฮ้ย ตัวผู้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะ ไข่ขาว ไข่ขาวนะครับ ตัวนี้สโนว์เนี่ยสโนว์เนี่ยครับ ตัวที่ผมลูบหลัง ไข่ขาวก็จะเป็นตัวผู้นะครับ อ้าวหายมานี่นี่เอง เอามาแล้ว เอามาบุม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 เอาบุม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  นั่นนะมันอยู่ข้างหลังนั่นนะ ทุกคนเห็นมันไหมครับ นี่ครับ มันจะแหกคุกแล้วทุกคน คนมันกัด มันกัดของครับ มันจะแหกคุกทุกคน เราต้องลากมันออกมา โอ้ ลากมันออกมายังไงดี ถอดบ้านมันไง ถอดบ้านไม่ได้ครับ ออกมา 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 ออกไป เออ ออกมา นี่ครับ ไข่ขาว นี่เลยไข่
ขนหมูป่า
ขาวนะครับ กรงเนี้ยผมชอบสีและสีขาวสวยดี แล้วกรงนี้เป็นตัวสีดำนะครับ นี่ ไว้คลิปหน้าค่อยมาบอกนะคะบ๊ายบาย ผมตกแต่งด้วยเด็กสติกเกอร์ สติกเกอร์ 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 บ๊ายบาย ไว้คราวหน้าค่อยมาเจอกันใหม่